กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเสวนาภาษาเกษตร กับผมเจ้าชายตำมะหุง เจ้าชายกัญชา เจ้าชายโกโก้ เอกชนะชุติยานนท์ครับท่านผู้ชมครับ เรายังอยู่ในเรื่องของความรู้จากอาจารย์วโรชาจันทโชติอยู่นะครับ โดยเฉพาะอาจารย์วโรชาก็ให้คำแนะนำหลายๆอย่างเกี่ยวกับคนที่ต้องการจะปลูกมะนาว รู้ทั้งเรื่องวงปลีวงรอบวงปีแล้วนะฮะในการปลูกว่าตรงไหนมันถูกมันแพง และก็รู้ว่าการแก้ปัญหาอย่างไร ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าที่เราค้างไว้เมื่อสักครู่
ครับ
ปากใบเนี่ยเนี่ยปากใบไม้เนี่ยไม่รู้ท่านผู้ชมมองเห็นหรือเปล่านะฮะ <laughs> นะครับอ้าวปากใบไม้ที่มันจะอ้าออกมากินปุ๋ยกินอาหารเนี่ยอาจารย์
ครับ
เวลาไหนยังไงแล้วก็ให้อาหารแบบไหนและทำยังไง
ส่วนมากเอ่อช่วงเช้าๆเนี่ยฮะแต่อย่าให้แสงแดดจ้าจัดอะไรเงี้ยก็จะเป็นช่วงไม่เกินเก้าโมงเช้าโดยประมาณการ
คือปาก
หกโมงเช้าเนี่ยใช่ฮะ
ปากใบ ปากใบพืชเนี่ยมันจะอ้าปากขึ้นมารับอาหารมารับปุ๋ยรับอะไรที่เราให้เนี่ย
เนี่ยฮะ ครับ
คือช่วงหกโมงเช้า
ครับ
ห้ามเกินเก้าโมงเช้า
ฮะ
หรือบางคนบอกเก้าโมงเช้าไม่รู้เรื่องนะต้องบอกสามโมงสามโมงเช้า
นั่นเนี่ย ครับ <laughs>
<laughs> ห้ามเกินสามโมงเช้าหรือเก้าโมงเช้านะครับ ตรงนี้เราจะให้ยังไงอาจารย์พอเรารู้ว่ามันอ้าปากเราจะให้ยังไง
อ่าของเราเนี่ยทั้งขุนทั้งโจมตีคือมันกินทางรากได้แล้วมันยังกินทางใบได้อีก
ช่วงที่เราขุน
ฮะ
โจมตี
ครับ
คืออาหารทางล่างนี้เราก็หว่านในทรงพุ่มที่เราบอกไปแล้วนะในทรงพุ่มนะครับหว่านทรงพุ่ม
ฮะ ใช่ ใช่ฮะ ครับ ฮะ
หว่านปุ๊บต้องราดน้ำไหม
ต้องราด <laughs> ไม่งั้นมันก็ไม่ได้กินอ่ะแต่ของเราเนี่ยจะมีขี้งัวมันไม่ใช่สารอาหารเยอะเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปปุ๊บเนี่ยแล้วราดน้ำเนี่ยขี้งัวเนี่ยมันจะเหมือนผ้าคีริ้วอมน้ำอ่ะน้ำก็คือปุ๋ย
หว่าน คือมันซับไว้ไม่ให้มันไหลไปที่อื่น
ใช่ครับ
กุศโลบายเนี่ย
นะฮะใช่
เพราะมันเป็นมูลวัวมูลวัวมูลควายเนี่ยมันก็คือ
มันก็จะอมไว้
มันซับน้ำมันอมน้ำซับปุ๋ยไว้ให้
ซับไว้ครับ นะ
ไว้ให้รากได้ดูดกินเรื่อยๆ
รดน้ำทีมันก็ปลดปล่อยทีไงไอ้ที่มันอมไว้ในขี้งัว
อย่างนี้มันก็คล้ายๆตู้เย็นนะสิ
ประมาณนั้นประมาณ
เวลาเราจะกินเราเปิดตู้เย็นออกมาปุ๊บหรือตู้ตู้กับข้าวนะเราเปิดตู้กับข้าวมาแล้วก็กิน
ใช่ฮะ ครับ ฮะใช่
อันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันฮะ
อ่าเข้าใจนะครับทีนี้อาจารย์เวลาเราให้อาหารปุ๋ยไปแล้วเนี่ยทางใบเนี่ยนะหกโมงถึงเก้าโมงเนี่ยบางคนให้ทาง
ฮะ
แบบเม็ดแบบเม็ดแบบเม็ด
แบบแบบเม็ดเนี่ยเราต้องให้โคน
คือให้รากเป็นคนกิน
ให้ให้รากคนกินแต่ต้องดูว่าปุ๋ยมันมีปุ๋ยตัวพิเศษนะละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นได้อะไรได้
ครับ อืมอืมต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ
นะ นะ เท่าว่ามันอิ่มหนำสำราญเต็มที่อ่ะคราวนี้ก็เหลืออย่างเดียวว่าโจมตี นะเราเรามีตรงนั้น
แต่ส่วนใหญ่คนเขาจะบอกว่าเวลาให้น้ำเยอะๆต้นไม้เนี่ยพอรู้ว่าตัวเองรอดมันจะไม่ผลิตลูกแหละ
ฮะ
ไม่อยากให้ใครทดแทนแล้วเพราะว่าจะต้องให้ตัวเองอยู่รอดอย่างเดียว แต่ถ้าใกล้จะตายถึงจะออกลูกออกอะไรเงี้ย
ไอ้นั่นน่ะคือสั่งลา <laughs> จำไว้เลยไอ้ที่ออกเยอะๆเยอะๆน่ะมันออกผิดกรณีพิเศษน่ะส่วนมากคนมาลาเขาจะบอกว่ามันเตรียมตายแล้ว
อ๋อ ออก รอบหน้าไม่ออกแล้ว
สั่งลา นะประมาณนั้นนะฮะ
ครับ อืม
เหมือนกล้วยมีเม็ดนะฮะ
ครับ
มันผลิตเม็ดเพื่ออะไรเพื่อให้ดำรงเผ่าพันธุ์ของมันอะไรของมัน
มันขยายเผ่าพันธุ์
ใช่ไหนแล้งจัดๆอ่ะกล้วยจะมีเม็ด
ครับ
นะฮะ
อืมอืมอืม
มันมันไม่อยากตาย <laughs> มันเลยเอาเขาเรียกสร้างสร้างมาให้
คือ สร้างลูกสร้างหลานไว้ขยายเผ่าพันธุ์ของมันไว้
ใช่ ใช่ฮะนั่นแหละ
ครับดำรงเผ่าพันธุ์ไว้
ฮะ
ทีนี้ อาจารย์ พอให้ทางใบมันต้องเป็นปุ๋ยละลายน้ำถูกต้องไหม
ฮะ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆที่เราสกัดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อะไรเงี้ยลกหมูอะไรเงี้ยใช่ช่วงนี้เนี่ย
ก็ต้องฉีดช่วงนี้แหละ และมะนาวในการฉีด ปุ๋ยแม่เรารู้นะพอเราหวานเนาะส่งภูมิ มะนาวเนี่ยปุ๋ยที่ละลายเป็นน้ำเนี่ย ฉีดแบบไหนอาจารย์หรือฉีดทั้งให้ทั่วทั้งใบตั้งแต่ยอดตั้งแต่อะไรมาให้ชุ่มเลยหรือเปล่าหรือยังไง
ไอ การฉีดให้ชุ่มเนี่ยมันเปลืองประโยชน์เปล่าการฉีดเนี่ย มันเหมือนน้ำค้างอ่ะให้มันเป็นละอองพอได้ไม่เปลืองไม่อะไร
แต่คนเข้าใจว่ากูต้องชุ่มอย่างเดียวนะกูต้องลดแบบ
ไอ้ไอ้ชุ่มๆอ่ะเห็นนะสังเกตได้เลยไอ้เกษตรกรเถียงผมอ่ะ ใบมันเป็นอะไรเนี่ยบางทีใบใบมันหงายเอ้ยเขาเรียกใบมันกระดก
ครับ
โอ้ยไม่ได้ใช้เคมีเลย
มันมันเงขึ้นมาอย่างเงี้ย
ฟังกุลานน่ะไปอยู่ปลายยอดน่ะให้เข้มข้นจัดอะไรจัดไอ้สีฟ้าๆ
อืม ครับ
นั่นน่ะบอกหนีเราไม่ออกหรอก
อืม
<laughs> คือบางคนก็หลอกถามมั่งบางคนก็รู้ไม่จริงมั่งอะไรมั่ง
ก็คืออยากได้ความรู้ไงแต่แกล้งพูดไปแค่ไหนเพื่อ
ใช่ แล้วมะนาวเนี่ยไปตัดเล่นไม่ได้นะมันมีบาดแผล เหมือนมะม่วงอะไรพวกนี้ก็ต้องปูนทาอะไรทา เนี่ย
อ๋อ
ไปตัดเล่นไม่ได้บางคนเนี่ยผมบอกเลยไอ้ตัดตุ้มตอนมะนาวแล้วไม่ไม่ฉีดพ่นบาดแผลอะไรพวกเนี้ย
อืมครับ
เห็นไหมที่มันลามตายเข้าไปสู่ต้น
แล้วมันมัน
เหมือนเบาหวานอ่ะ
มันแห้งตั้งแต่ยอดลงมาค่อยๆแห้ง
ใช่ครับค่อยๆก็คือเชื้อมันเข้าทางบาดแผล
โอ
บางคนก็ไป้ตัดเล่นอะไรเงี้ยมีโรคก็ตัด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 จนต้นต้นด้วน
ครับ บางคนก็เพิ่งซื้อกรรไกร ทางการเกษตรมาใหม่เห็นนั่นก็แก๊ปหน่อยนี่แก๊ปหน่อย
นะ ถ้าตัดอีตัวนี้เป็นโรคแล้วถามว่า
เอาไปตัดต้น
ทุกคนใช่ทุกคนจะเอากรรไกรไปจุ่มไอ้นี่ไหมแอลกอฮอล์ไหมฆ่าเชื้อไหมแล้วมันก็เอาเชื้อไปกระจายต้นอื่นเนี่ย
อืม อ๋อเข้าใจนะครับ
ยังยังอีกเยอะพวกเกษตรกรมือใหม่ๆต้องต้องมาเรียนรู้
ครับ ฮะ
ต้องมาอะไรคุยกันก่อน
ทีนี้ ทีนี้ตรงนี้พอเรารู้แล้วว่าการให้ปุ๋ยของมะนาวเนี่ยตอนเช้าดีที่สุดแล้วบางคนก็ชอบให้ตอนเย็นเพราะว่าตอนเช้าไม่ว่างอันนี้ถูกหลักไหม
ไอ้ทางใบเหรอฮะ
ครับ
หรือว่าอะไร
ทางใบ
มันก็มันก็ เหมือนกินข้าวไม่อ้าปาก
แสดงว่ามะนาวที่เราพูดถึงนี่จะเป็นพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเรารดน้ำตอนเย็นก็เท่ากับว่าเหมือนไม่ได้รับอะไรเลย
ก็เดี๋ยวนี้ชาวนารู้จักนะฮะ ถ้าเกินสิบโมงไปกูไม่ฉีดนะ
เสียของ
เสียของ
อืม
ตีห้ามาเลยอะไรไปเลย
ครับ
นะฮะมาฉีด
อืม
แต่ถ้าสิบโมงไปเขาไม่ฉีดกันแล้วเดี๋ยวนี้
มันปิดปากใบ
ใช่ฮะ
มันปิดปากใบมันปิดปากแล้ว
แต่จะฉีดอีกทีหนึ่งไอ้พวกเชื้อราหรือหนอนอะไรเนี่ยเขาจะฉีดเย็นนะฮะ
ครับ
เพราะหนอน
มันจะมาตอนเย็น
<laughs> ตอนเย็น แล้วก็
นะ
กลางวันมันร้อนมันก็ลงไปอยู่ใต้ดินอะอะไรเงี้ย
ครับ เรารู้เรื่องตรงนี้แล้วนะฮะ <coughs> เรื่องของมะนาวนะครับเมื่อกี้เราเรียกขุนกับโจมตี
ครับ
ทีนี้ต่อไปทำอะไร ขุนกับโจมตีแล้วครับมันอีกนานแค่ไหนเราได้รับผลผลิต เราได้รับผลประโยชน์
มะนาวของแป้นวโรชาเนี่ยมันให้ผลผลิตหรือเก็บผลผลิตได้ที่สี่เดือน สี่เดือนเนี่ย
สี่เดือนนี่คือ
แต่ของคนอื่นก็น่าจะอยู่ห้าเดือนอะไรเงี้ย
อืมอาจจะช้ากว่าเราหนึ่งเดือน
จะของเราเขาเรียกอะไร ชิงสุกคอนหามได้ เพราะว่าเรามีน้ำตั้งแต่ลูกยังเล็ก
แต่สังเกตนะครับของมะนาวแป้นวโรชานะฮะ โดยทั่วไปของมะนาวเนี่ยมันมันจะไปออกที่ปลายยอดมัน
ใช่ฮะ
แต่ของมะนาวแป้นวโรชาเนี่ยเขาจะออกตามกิ่งก้านไปเลย
เอาผมผมการันตีจากปากผมเลยผมเป็นเจ้าแรกอะที่มะนาวออกตามกิ่งตามก้านเหมือนมะยมมะไฟ
ฮ่าฮ่าเพราะผมไปถ่ายทำมาผมเห็น
ใช่ฮะครับ
ครับเพราะทั่วไปมะนาวมันจะออกที่ปลาย
ปลายฮะ
<laughs> เป็นเป็นพวงแค่นั้นแหละแต่นี่ออกตามโคนตามนี่ไปเลยนะครับ
ฮะครับ
ทีนี้ ในเรื่องของ การให้ปุ๋ยเรารู้แล้ว นะครับโจมตีเร็วแล้ว
วัสดุปลูก
เอาก่อนเอาตรงนี้เลยวัสดุ
ครับ
วัสดุที่จะเราใช้ที่เราจะปลูกมะนาว
ของผมเป็นวัสดุที่เขาเรียกหาได้ตามท้องถิ่นนะ ก็จะมี เศษไม้ใบหญ้า
ครับ
แกบดำ แกบดำที่เผาแล้วนะแล้วก็แกบดิบ
ครับ
นะขี้งัวเก่าๆเนี่ยฮะแล้ว
อืม แกบดำ แกบดำก็แสดงว่าโดนไฟเผาไปแล้วนี่
ใช่ฮะ
แกบดิบก็แสดงว่ายังไม่เผา
ยังไม่เผาฮะ
และก็ขี้ขี้วัวขี้ควาย
เก่าๆครับ
เก่าๆนะครับใหม่ๆไม่เอา
ไม่ไม่ไม่บางทีมันติดเยี่ยวมามันชื้นมันอะไรที่ว่าต้น
อ๋อมันมันมีแอมโมเนียอยู่
ใช่มันที่ว่ามันเค็มแล้วต้นตายใส่แล้วต้นตายต้นตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ ครับ ครับ ทีนี้ทำยังไงครับ ได้วัสดุมัน
ก็ ทุกส่วน อย่างละเท่าเท่ากัน
ก็แสดงว่า ขี้วัวกระบุงหนึ่ง
นะฮะ
ใช่ไหมฮะ
ทุกอย่างก็กระบุงเหมือนกันหมด
ก็ตวงด้วยกระบุงนี้ทั้งหมด
ครับ
เท่ากันหมดเลยแล้ว
แล้วก็มาเค้า
มันมีขี้วัว มีอะไรนะอาจารย์
เศษไม้ใบหญ้า
เศษไม้ใบหญ้าที่อยู่ในสวนเรานะ
ใบใบก้ามปูก็ได้หรือผักตบชวาก็ได้แห้งๆนะครับ
ครับผักตบชวาก้ามปู
ครับ ฮะ
แล้วมีอะไรอีกอาจารย์
ก็มีขี้งัว
อ่ะขี้วัวแล้วไง
แกบดำ
แกบดำ
แกบดิบ
แกบดิบ เศษไม้ใบหญ้า
ฮะ
มันก็มีอยู่สี่ชนิด
มันมีห้า มีห้าอย่างนะ
ไม่ผมไม่ได้อ่านนะเนี่ยอาจารย์ผมมองดูเฉยๆเนี่ย
<laughs>
ครับ
ก็จะมีเราจะใช้ปูนมานเพื่อ <coughs> ป้องกันเชื้อราที่
ครับ
ที่มันจะมาจากเศษไม้ใบหญ้าอะไรพวกนี้เราก็ใส่ป้องกันไปแล้วก็
ครับ
วัสดุปลูกเนี้ยเราก็จะเหยาะน้ำหมักจากสวนเราไปด้วยเป็นสารอาหารเริ่มต้น
ถือว่าเป็นการ เดินเชื้อ
นะฮะ
อืม
กระตุ้นไปก่อนอะไรไปก่อน
ทำยังไงอีกทีหนึ่งฮะเอาอีกที
นะ
ขี้นกกระทา
ก็ ขี้ขี้นกกระทาเนี่ยมันจะให้อีตอนที่มันเขาเรียกมันโตแล้วนะครับหรือเขาเรียกอะไรมัน
ครับ
กระทุ้งต้นและต้นยืนนิ่งและอะไรแล้วแต่เล็กๆอย่าไปใส่นะมันเดี๋ยวมัน
ครับ
มันมากเกินไปอะไรเกินไปมันจะตายนะอะไรนะแล้วเวลาใส่เนี่ยห้ามใส่โคนต้น นะ
ต้องใส่ทรงพุ่มนะ
นะหรือใส่รอ
ครับ
ใส่รอสมมุติว่าต้นต้นอยู่อย่างเงี้ยคุณเอกชนะ
ครับ
ถ้าเราให้ปุ๋ยแถบเดียวเนี่ยกิ่งก้านสาขามันจะมาแถบเดียว
มันมันมากินอาหารอยู่ฝั่งเดียว
นะ
อีกฝั่งมันไม่มีอาหารมันก็อยู่
นะ ก็เนี่ยเขาถึงได้บอกย้ายกอไผ่ย้ายกล้วย
ครับ
ย้ายพืชได้อะไรได้ก็คือ
อืม
ถ้าให้อาหารทรงกลมมันก็พุ่มไปทรงกลมถ้าให้อาหารมุมนี้รากมันก็จะไปทรงกิ่งก้านมันก็จะไปอะไรจะไป
ครับ นะฮะ
เนี่ย
ตรงนี้เข้าใจนะครับ
เนี่ย
ทีนี้พอเรารู้ตรงนี้แล้วคลุกเคล้าให้เข้าที่วัสดุ
ก็ยืมดินเป็นภาชนะ
โดยวิธีการ
นะ
ยืมดินแบบไหนครับ
ก็คือเราขุดดินหรือลูกรังหรือทรายอะไรก็ได้ให้มันเป็นกระทะหงาย
ให้ให้ให้ตูดมัน
ฮะ
เหมือนกระทะที่เราทอด
ใช่อะ ฮะใช่ฮะเพราะว่ามะนาวของเราเนี่ยมันเป็นมะนาวตอนมันเป็นระบบรากฝอยมันหากิน
มันมันจึงออกด้านข้าง
ใช่ฮะหากินหน้าดิน
ไอ้ที่จะลงรากแก้วเนี่ยไม่มีแล้ว
ไม่มีเพราะเราไม่ใช่เพาะเม็ด
นะฮะเราเราตอนนะฮะ
ฮะครับ
มันจึงออกเป็นด้านข้าง
ฮะใช่ฮะ
ทีนี้ทำไงอาจารย์ขุดลึกไหม
ไม่ลึกฮะลงไปฟุตเดียว
แล้วเอา
เศษไม้ใบหญ้าฮะไปรองก้นได้อะไรได้
วัสดุ ครับ
แล้วเอาวัสดุที่เกริ่นมาเมื่อกี้ฮะแล้วก็ไปเทใส่
ที่เราคลุกเคล้าเรียบร้อย
นะแล้วใหม่ๆเนี่ย ปักหลักนะฮะเดี๋ยวต้นมันโยกนะฮะมันจะได้ตั้งตัวไวอะไรไว
ไม่ให้ต้นมันโยก เราเอาลงไปเนี่ยเราปลูกเราไม่ให้ฝังนะปลูกหมายถึงว่าเรามือเขี่ยออกนิดเดียวก็ได้
บางคนฝังไปครึ่งต้นเลยเพื่อไม่ต้องปักไม้
ตาย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยเนี่ย
อันนั้นคือฝัง ถ้าปลูกนี่นิดเดียวพอนะครับนิดเดียวพอเอามือเขี่ยๆนิดเดียวเราเอาลงมา
ครับ
แล้วเอามือกบๆแล้วปักหลักหน่อยแล้วหาเชือกฟางรัดไปหน่อยให้แน่นๆกันมันโยกนะครับ การให้น้ำ
ให้น้ำก็ดูฮะ ผมพอผมบอกให้น้ำวันละวันละครั้ง บางคนก็ทะลึ่งฝนตกยังลด <laughs> ต้องดูความชื้นมันมันสมเหตุสมควรนะถ้ามันขาดน้ำส่วนมากใบมันจะห่อสังเกตได้เลย
ครับถ้าใบเริ่มห่อนี่แสดงว่าขาดน้ำ
ถ้า อ่าฮะถ้าใบเหลืองเนี่ยขาดสารอาหาร
ครับ
นั่นนะแต่ถ้าใบเขียวปออะไรเนี่ยไนโตรเจนสูงอะไรสูง
ตัวไนโตรเจนมันเยอะเกินไป
เอ็ด ใช่ฮะสส่วนมากนะขี้หมูใส่เพราะมันหนักทางไนโตรเจน
ครับ
ขี้หมูอะแล้วใส่ก็ใส่ให้มันพอดีอย่าอย่าให้มันกินล้นกระเพาะ
อืมให้มันพอดีพอดี
บางคนก็ใส่เผื่อไว้เลยอะไรไว้เลยเดี๋ยว
พอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดเดี๋ยวจะไปบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย
เดี๋ยว จำไว้เลยฮะเหมือนต้นไม้เนี่ยมันจะรอเลยถ้าเราเจ็ดวันให้เจ็ดวันให้นะไอ้
มันจะรู้เวลากิน
หน้าหน้าฝนน่ะ
มันจะรู้เวลากิน
ก็เหมือนเป็ดไก่อะถ้าอาหารหมดแล้วมันจะร้อง
ลองกาบกาบ
ต้นไม้ ต้นไม้มันก็รออย่างวันเนี้ยผมมาเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ได้รดน้ำ เดี๋ยวกลับไปใบห่ออะไรอะไรเงี้ย
มีหน้าละกอไผ่มัน มันเวลาเวลานั้นนะอาจารย์นะจะได้ยินเสียงมันสีกันนะอีดแอดอีดแอดอีดแอดแสดงว่ามันเรียกละ เรียกเอากินปุ๋ยได้แล้วเอาปุ๋ยมาให้ได้แล้ว
คนเราเนี่ย คำคำว่าโบราณว่าก็บางทีก็ใช่อะ
ครับ
ถ้ามันจะแล้งเมื่อไหร่สังเกตใบไม้ใบหญ้ามันจะแห้งแล้วก็ปลิวเอาไม้ใหญ่นะ
ครับ
มันจะทิ้งใบเลยนั่นแหละแล้งมาแล้ว
นี่มันจะรู้ล่วงหน้า
รู้รู้ธรรมชาติมันสอน
ครับ
แล้วเราก็คอยสังเกตธรรมชาติ
ฮะ
แต่ถ้าวันนี้ไส้เดือนนะฮะมันเพ่นเลยนะแดดร้อนก็จริงเลยมันเพ่นขึ้นถนนดำหรือปูนซีเมนต์นะ ไม่พลาดฝนตก
น้ำ น้ำจะท่วม
น้ำจะท่วม
มันหนีแล้ว
ใช่ฮะ
อือหื
ดูธรรมชาตินะแต่เดี๋ยวนี้มดขนไข่เชื่อไม่ได้
อ พอมันมันหนียาบางคนเขาเอายาไปพ่น <laughs> เอายาไปโรยมันหนีนะฮะ
<laughs> ครับ
แล้วเมื่อก่อนที่เขาก็จะฟังฟังนกนะที่มันดังอะไรนะที่มันร้องเตี้ยวตาลูกเตี้ยวตาลูกอะไรนะฮะที่มันบิน นั่นแสดงว่าฝนจะตกเหมือนกันนะ
ครับ
ในป่านะ
เนี่ยใช่ฮะ
ครับ
เอาเงี้ยไอ้ข้าวเนี่ยถ้านกไอ้ข้าวนะถ้านกมาลมเป็นฝูงเนี่ยสังเกตได้เลยหนอนลงแล้ว <laughs> ถ้านกมาฟิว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 เป็นกลุ่มเป็นก้อนน่ะนั่นแหละหนอน
ชาวนาเขาดีใจพอนกมาที่นา เพราะว่าจะได้
มากินหนอน
จะได้ดักนกทำกับข้าว
นะ
นะครับแต่ที่ไหนได้นะนั่นหนอนมาแล้ว
หนอนมาแล้ว
อ่า
เนี่ย
อันนี้เป็นภูมิปัญญานะ
ใช่ฮะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้ความรู้ในเรื่องของ มะนาวแป้นวโรชานะครับของอาจารย์วโรชาเนี่ยกิ่งพันธุ์ตอนที่เราขายอยู่กิ่งละเท่าไหร่นะ
ก็สามร้อยปกติฮะแต่
ครับ
ต้องต้องดูว่าสามร้อยหนึ่ง คุณปลูกไปแล้วมันมีปัญหาหรือผลผลิตไม่มียกหูหาเรา
ให้ให้ตำราตัวนี้ไปด้วยนะ
ใช่ฮะเราจะให้ตำรานี้ไป
เราเราแถมตำราตัวนี้ไปด้วย
แต่ขออย่างเดียวอย่าแหกตำราผม
ครับ
<laughs> ส่วนมากจะชอบแหกกัน
ส่วนส่วนมากเป็นนักวิชาเกิน นะฮะ
บางทีก็เขาไปซื้อหนังสือมาแล้วมันดูแล้วไปซื้อมาใส่ใส่
ครับ น่าจะเป็นไปแบบนี้นะน่าจะไปแบบนี้อะไรแบบนี้นะฮะ
นะ อ่า น่าจะน่าจะ
น่าจะนะครับแต่ท่านใดที่ ติดตามรายการแล้วก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับติดต่อสอบถามได้ที่อาจารย์วโรชาจันทโชติหมายเลขโทรศัพท์
ศู แปดหก เจ็ดหกห้า หกแปดสี่ห้า ครับ
ครับเอาล่ะวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้จริงๆสำหรับเสวนาภาษาเกษตรกับผมเจ้าชายตำบะคุงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติอานนท์นะครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมนะฮะและก็ ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ เรื่องของมะนาวเนี่ยเราบอกว่าปีเดือนเป็นยังไงแต่ละอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ อ่ะหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ